วันนี้เรามากิน ก๋วยเตี๋ยวร้านป้าสำลี อยู่ในซอยบางขวด เดี๋ยวเดินเข้าไปกันนะคะ ข้างในเขาจะนั่งไหนลูก
เบอร์12
ไป เอารวมก็ได้ค่ะ
มาไปถึง เป็น40 บาท
เดี๋ยวหนูเอาตังค์มาให้
โอ้
บรรยากาศดี
ได้มาแล้วค่ะ ก๋วยจั๊บ วันนี้หมูกรอบหมดเพราะว่ามาไม่ทัน
ร้านป้าสำลี
ร้านป้าสำลีอยู่ใน ซอยวัดเกาะเกียง ทางเข้าวัดเกาะเกียง ถ้ามาแต่เช้าจะมีหมูกรอบ พอดีติดงานวันเด็ก <laughs> มาช้า จะลองชิมดูนะ ชิมดูนะคะ บรรยากาศดีมากอยู่ริมคลอง เย็นสบาย น้ำกระเจี๊ยบกินชื่นใจ เปรี้ยวๆหวานๆ บรรยากาศริมคลอง เป็นสบายมากเลย เชิญค่ะ
หอยทอดผัดไทยอย่างเงี้ย